สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่องสตูดิโอบ้านนอกนะครับ วันนี้ออกทริปนิดนึงนะครับ ใกล้ๆบ้าน เนาะ ใกล้ๆแถวๆโคราชนี่แหละครับ อยู่ในเขตโคราชเนาะเดี๋ยววันนี้จะไป ลำแชะนะครับเดี๋ยวจะไปลำแชะ เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่า เดี๋ยวกิจกรรมวันนี้จะมีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวมาติดตามกันครับผม ถึงแล้วครับ อ่างเก็บน้ำลำแชะ นะนี่ ตรงนี้จะเป็นจุดบริเวณที่เราจะกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ วันนี้ จะนอนแถวๆนี้แหละ ตรงนั้นจะมีเหมือน กระท่อม ของชาวบ้านแถวนี้นะครับมาหาปลา เนาะ ให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นป่า ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ อืม เดี๋ยวเราเตรียม สัมภาระครับ กางเต็นท์ บริเวณแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวหาจุดก่อน โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่า เราจะทำอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวอาจจะมีการตกปลานะครับเพราะว่าเอาเบ็ดมาด้วย นะนี่เบ็ด นี่คันเบ็ด โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องสตูดิโอบ้านนอกครับ นี่ครับกำลังปีนต้นไม้เลยครับ เราจอดรถเราเจอมิ้ม เจอมิ้มหนึ่งรัง จะขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้ ฮะ แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่เอาลง <laughs> ดูนี่นู่นผึ้งอยู่ปลายปลายยอดครับพี่น้อง ดูที่ บอกว่ามันชำนาญนะ ชำนาญเขาจะขึ้นไปเอา ผึ้ง มันจะเอาไปได้ยังไงวะเนี่ยผมก็สงสัยอยู่ว่ามันดู ไปปลายยอดเลยอะเนี่ยดูตัวมันดิหนักเป็นร้อยอะ ดูอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วมันบอก
เอ้าปอกหายไปไหน
ยกล้างปอกยกล้างนี่ รังผึ้งอยู่ข้างหน้าเขานั่นนะครับ ประมาณสองวา วากว่า
สองวาดิสามสี่ห้า
เฮ้ยไม่ถึง สองวาไม่ถึงด้วยสองวาวากว่า ดูดูวิธีการตีผึ้งของเขานะครับ เซียนเต้ง
มาไล่
เสียงเต้งมาลายาอยาก
บ่ยายอยาก
เซียนเต้งมาลายาอยากอะดูนี่ มันเป็นตาได้ป่ะเดี๋ยวเต้ง ขึ้นมามันตีเหรอมันตี
คือสิว่าบ่เป็นตา
ขึ้นมาปันนี่เหรอไม่ตี
เสียงหยัง
เรียบร้อยครับ เสร็จเซียนเต้งจนได้มิ้มหังนี้ เรียบร้อย โอ้โหฝีมือจริงๆยอมรับ ยอมรับมันเลยฝีมือสุดยอด นี่ครับได้แล้วครับ น้ำหวานเต็มๆเลยครับแต่ว่า ตัวหังมันอาจจะเสียครับเพราะว่ามัน
สูงมันได้
พวกแมงมันมาเจาะกิน นะครับนี่โอ้ยังไงเลยครับน้ำหวาน โอเค สำเร็จเป็นหนึ่งภารกิจ ติดตามตอนต่อไปฝากกดติดตามช่อง ฝากกดติดตามช่องสตูดิโอบ้านนอกน้ำเด้อครับเด้อ
โอ้มาแล้วครับ
ขอบคุณครับคุณ
เบื้องหน้าคน
เบิ่งเซียน <laughs> ดูหน้าเซียนหน่อยเออโอเคครับ
เพียคือไปเปิดไฟรถ